เงินที่อ้างว่าเป็นรายได้เข้ารัฐเนี่ยที่คุยว่า 550,000 อะไรของมันเนี่ย นั่นคือเงินที่ปล้นจากครอบครัวของประชาชน ลูกหลานมันจะสิ้นอนาคตอีกเท่าไหร่ บ้านเราที่มันทำเนี่ยคือการเซ้งประเทศ นี่คือการเซ้งประเทศ ผมว่ามันมีปัญหาความคิดอันหนึ่ง เราถูกทำให้ต้องการให้อยากมีนั่นมีนี่ โอ้เราจะ มีสนามกีฬาระดับโลก เราจะมี Entertainment Complex เอานักร้องระดับโลกมาเอานักเข้ามาอันนี้อยากมีนะฮะ อยากมี แล้ว ตัวเลขที่ออกมานะครับเราจะจบ Citibank นำเสนอรายงานมานะครับตามโปรเจกต์คาสิโนของ ระบอบทักษิณเนี่ย เฉพาะ กรุงเทพเนี่ยถ้าตามร่างกฎหมายที่ก่อนกฤษฎีกาแก้นี่นะครับแล้วเขาต้องไปแก้กลับอีกทีไอ้เรื่องว่าต้องเล่นได้ตั้ง50 ล้านเนี่ยเขาถูกเลิกแน่นอน คนไทยอายุเกิน20ไปจดทะเบียนแล้วก็เข้าได้เนี่ย เขาประเมินไว้ว่านักลงทุนที่จะมาลงทุนเนี่ยเขาประเมินว่าเฉพาะกรุงเทพนะครับ ลูกค้า 50% จะเป็นคนกรุงเทพและปริมณฑล ลูกค้าเหล่านี้ 50% เนี่ยลูกค้า100 คนเนี่ยมีต่างชาติแค่50อีก50เนี่ยจะเป็นคนกรุงเทพและปริมณฑลลูกค้าเหล่านี้ ปีหนึ่งจะเล่น3 ครั้ง ครั้งหนึ่ง จะเสียเงินประมาณ 10,000 พูดแค่นี้เนี่ยผมนึกที่สีจิ้นผิงพูด เขาบอกคนจีนเนี่ยไปเล่นการพนัน ต่างประเทศเนี่ยเขาจะขึ้นแบ็คลิสต์ ในประเทศเนี่ยเขาไม่ให้อยู่แล้ว แต่ที่ผมประทับใจที่สุดก็คือบอกว่า เขาบอกว่า ประเทศหรือรัฐที่ หากิน จากการเปิดบ่อน แล้วอ้างว่ามีรายได้เนี่ย นั่นคือประเทศที่สิ้นคิด เงินที่อ้างว่าเป็นรายได้เข้ารัฐเนี่ยที่คุยว่า 550,000 อะไรของมันเนี่ย นั่นคือเงินที่ปล้นจากครอบครัวของประชาชน ลูกหลานมันจะสิ้นอนาคตอีกเท่าไหร่ นะเพราะฉะนั้น อย่ามาอ้างสิงคโปร์นะครับ สิงคโปร์เขาไม่ได้นึกหากินจากบ่อนครับ เขาจะเป็นเพียงอยากจะให้เกาะเขานี่มีอะไรให้คนใช้นักท่องเที่ยวได้มีอะไรเที่ยวตื่นตาตื่นใจ เขาถือว่ารายได้เนี่ยเป็นผลพลอยได้ แล้วเขาคุม เต็มที่ อันนั้นเป็นเรื่องของเขา แต่บ้านเรานี่อีกเรื่องหนึ่ง บ้านเราที่มันทำเนี่ย คือการ เซ้งประเทศ นี่คือการเซ้งประเทศ รับรองนะครับ ให้ ผมดูนะฮะ หนึ่งหุ้นลมมีแน่ๆ นะครับแล้วก็มีศัพท์ ช่วง เพราะฉะนั้นเนี่ยความเลว ในบ้านเมืองเนี่ย นอกจากถูกจัดตั้งโดยการเมืองเป็นหัวคะแนนอยู่อบต.เป็นอะไรต่างๆแล้วเนี่ยความเลวจะมีโครงสร้าง อีกอันหนึ่งคือการพนัน ทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ เพราะฉะนั้นบ้านเมืองชิบหายแน่ นะครับเพราะฉะนั้นเฉพาะหน้าเนี่ยนะฮะ เอาทักษิณออกไป คาสิโน ต้องไม่ผ่าน เป็นไงเป็นการสองด่านนี่เอาให้อยู่ ไม่ยอมเด็ดขาดขอบคุณฮะ
Music.